สวัสดีครับในบทนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเครื่องมือในการจำลองการเคลื่อนที่ของปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยจรหรือปัจจัยพื้นดวงกำเนิดก็ดีนะครับ ซึ่งโปรแกรม iOrbLink นะครับก็จะสามารถทำงานควบคู่กับการที่เราจะสามารถที่จะพิจารณาสมผุดที่เปลี่ยนไปได้ด้วยนะครับรวมถึงมุมสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปนะครับของปัจจัยที่เราสนใจได้อีกด้วยครับนะครับด้วยโปรแกรม iOrbLink 2.0 นะครับ ในดวงที่ผมเปิดอยู่นี้ก็คือดวงของเจ้าชะตาตัวอย่างนะครับกับดาวจรที่เปิดอยู่นะครับ ก็เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับมาที่เมนู Windows นะครับเลือกที่เมนู Windows นะครับก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า Astro Motion นะครับ Simulator นะครับก็คือการจำลองการเคลื่อนที่ของปัจจัยบนท้องฟ้านะครับหรือท่านอาจสามารถกด shortcut F4 ได้ครับเมื่อคลิกไปนะครับก็จะเปิดหน้าต่างเครื่องมือขึ้นมาชื่อว่า Motion Simulator นะครับก็จะมีนะครับ Combo Bar นะครับ Combo Box ตัวนี้นะครับซึ่งเราสามารถคลิกเลือกได้นะครับซึ่งชุดข้อมูลที่เราสามารถเลือกได้เนี่ยก็จะคือชุดข้อมูลที่กำลังเปิดอยู่ณขณะนี้นะครับยกเว้นชุดข้อมูลที่เป็นปัจจัยที่ คำนวณโดยโค้งสุริยยาตนะครับเพราะว่า Motion Simulator นี้เราจะเป็นการปรับเปลี่ยนวันหรือเวลานะครับ ซึ่งจะทำงานแยกส่วนกันกับ ส่วนของการคำนวณของโค้งสุริยยาตนะครับตรงนี้ก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจละกันนะครับเมื่อเราเลือกนะครับชุดข้อมูลนั้นอย่าง ขั้นแรกผมสาธิตในการจำลองดาวจรนะครับผมเลือกที่ดาวจรใน Info 2 นะครับแล้วก็โหลดข้อมูลนะครับ iOrbLink จะทำการโหลดข้อมูลของ Info 2 เข้ามานะครับรวมทั้งสถานที่แล้วก็ ตำแหน่งลองติจูดและที่จูดแล้วก็ time zone ด้วยซึ่งท่านสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับบางครั้งบางกรณีเราย้ายที่นะครับย้ายถิ่นฐานนะครับเราก็สามารถปรับเวลาได้นะครับปรับแก้สถานที่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ โซนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของเครื่องมือครับในการปรับแก้นะครับคอลัมน์แรกจะเป็นคอลัมน์ของวันนะครับเพิ่มหรือลดนะครับคอลัมน์ที่2ก็จะเป็นส่วนของเดือนนะครับเพิ่มหรือลดแล้วก็ปีนะครับแล้วก็ในส่วนของเวลาก็จะเพิ่มในส่วนของรายชั่วโมงนะครับหรือลดก็ได้นะครับราย นาทีนะครับแล้วก็รายวินาทีนะครับแล้วก็ส่วนที่3จะเป็นส่วนของการ จับความสัมพันธ์นะครับที่เราต้องการพิจารณานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปนะครับผมแนะนำในส่วนของการปรับเปลี่ยนวันนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะกดเครื่องหมายเพิ่มนะครับจากวันที่6นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นวันที่7นะครับจะสังเกตว่าภาพดาวที่ผมเปิดอยู่นี้นะครับมีการขยับขึ้นมานะครับผมจะลองคลิกไปเรื่อยๆนะครับให้เห็นว่าปัจจัยนะครับมีการเคลื่อนที่มีการโคจรที่เปลี่ยนไปอย่างไรนะครับนี่ผมเปลี่ยนเป็นรายวันนะครับก็จะเห็นนะครับว่าอาทิตย์โคจรประมาณวันละ1องศานะครับปัจจัยอื่นก็เคลื่อนที่ตามไปด้วยอย่างไร นะครับในรายเดือนรายปีนะครับรายชั่วโมงรายนาทีรายวินาทีก็เช่นกันครับซึ่งถ้าเราสามารถนะครับใช้เครื่องมือ Motion Simulator นี้นะครับไปควบคู่ไปกับการจับมุมสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการวางฤกษ์ก็ดีนะครับหรือว่าในส่วนของการหาจังหวะดาวกระทบหรืออะไรไปพร้อมๆกันได้ด้วยครับโดยที่เรา คลิกที่ เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับก็จะทำการ enable ส่วนของเครื่องมือขึ้นมานะครับเราก็เลือกความสัมพันธ์ก่อนครับว่าเป็นความสัมพันธ์ จากไหนไปไหนนะครับในที่นี้ผมพิจารณาดาวจรนะครับผมก็จะเลือก info 2นะครับสร้างความสัมพันธ์กับ info 1นะครับเพื่อจะดูว่าดาวจรนั้นทำมุมสัมพันธ์กับปัจจัยกำเนิดอะไรบ้างนะครับเมื่อเลือกไปแล้วนะครับผมก็ target ก่อนครับว่าจะต้องการแกนดาวเป็นแกนอะไรนะครับสมมติผมเลือก Sun ก็คืออาทิตย์จรนะครับผมก็กดปุ่มโอเค ทำการคำนวณครับจุดกรกฎจะมาชี้ที่อาทิตย์โดยอัตโนมัตินะครับเราสามารถอ่านด้วยตานะครับจากภาพดาวที่เกิดขึ้นแล้วก็จานที่หมุนไปได้นะครับหรือจะใช้เครื่องมือที่ผมเคยพูดไว้ในบทก่อนหน้านี้นะครับก็คือเครื่องมือ Windows นะครับมาที่ Windows แล้วก็เลือก Relation Equation เพื่อจับความละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยครับนะครับเมื่อเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับเราก็จะพบว่าสมการดาวที่เรา หาเมื่อกี้ก็ทำการคำนวณขึ้นมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะปรับนะครับเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มวันนะครับอย่างผมเพิ่มจากวันที่ 18 วันที่ 19 นะครับสังเกตนะครับอาทิตย์จากอยู่ที่ 24 องศาราศีตุลนะครับพอเราปรับไป 1 วันนะครับเป็น 19 ก็จะปรับมาเป็นประมาณ 25 องศาราศีตุลนะครับก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไปครับ ไปควบคู่กับความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นโดยเครื่องมือ Motion Simulator นะครับซึ่งท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแกนดาวนะครับไปจับแกนดาวที่น่าสนใจอื่นๆได้ครับไม่ว่าจะเป็นเลือกในส่วนของจันทร์ก็ดีนะครับจะปรับรายชั่วโมงก็ได้นะครับ จุดกรกฎก็จะไปชี้ที่ตำแหน่งจันทร์นะครับความสัมพันธ์ก็อย่างที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับรายละเอียดถึงรายนาทีรายวินาทีได้อย่างอิสระครับซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ยังมีประโยชน์ในส่วนของการปรับแก้เวลาเกิดได้อีกด้วยนะครับผมจะขอสาธิตการปรับแก้เวลาเกิดนะครับผมขอปิดในส่วนของเครื่องมือ Relation Equation ไปก่อนนะครับแล้วก็ปิดดาวจรนะครับใน ฉาดที่ 2 ก่อนละกันนะครับเพื่อให้สะดวกในการมองดาวย้ายเรือนก็ดีนะครับแล้วเราก็จะเปิดนะครับในส่วนของหน้าต่างที่ผมเคยพูดไว้แล้วในบทก่อนหน้านี้นะครับคือ Planet Place Info นะครับเพื่อดูสัมผุดที่เปลี่ยนไปนะครับซึ่งในระหว่างสมผุดเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับเรายังสามารถที่จะดูนะครับว่าปัจจัยที่เราพิจารณาเนี่ยนะครับมีลักษณะ retrograde ไหมนะครับย้ายเรือนหรือยังนะครับอยู่ตรียางไหนแล้วนะครับองศาที่เปลี่ยนไปเป็นยังไงได้จากหน้าต่าง Planet Place Info นะครับซึ่งณที่นี้ก็คือ Info 1นะครับแล้วเรายังสามารถทำควบคู่ไปกับการเปิดเมนู property นะครับที่ชื่อว่า info property นะครับในที่นี้ก็คือ info 1 property นะครับเพื่อดูครับว่าวันเวลาที่เราปรับนั้นนะครับจะคำนวณคะแนนดาวเด่นหรือเช็คความเป็นเกษตรนะครับความเป็น อุดนิดต่างๆได้ด้วยในคราวเดียวกันนะครับแล้วก็คะแนนของธาตุซึ่งเคยพูดในส่วนของเครื่องมือหน้าต่างนี้ในบทที่แล้วนะครับผมก็ขอละไว้ก่อนนะครับแล้วผมก็ เปิดนะครับในส่วนของเครื่องมือนะครับ Motion Simulator และโหลดข้อมูลใหม่นะครับในส่วนของการปรับแก้เวลาเกิดผมก็จะโหลดข้อมูลที่ 1 ก็คือเวลาเกิดเดิมก่อนนะครับก็โหลดเครื่องมือขึ้นมานะครับแล้วก็ ปิดตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อจะมาส่วนของเครื่องมือครับผมสามารถจะขยายหน้าต่างนี้นะครับเพื่อเปิดเครื่องมือขึ้นมานะครับ เราสามารถจะปรับรายนาทีนะครับย่อยๆนะครับถ้าสังเกตนะครับตอนนี้ 19:39 น.นะครับผมคลิกที่ ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่า ดาวเด่นนะครับคะแนนจะได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับคะแนนจะเปลี่ยนไปนะครับนี่จาก31นะครับ ขยับ1นาทีนะครับกลายเป็น23เห็นครับว่า เวลาแต่ละนาทีนะครับทำให้ดาวเด่นเนี่ยนะครับมีคะแนนที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้เราสามารถวางฤกษ์นะครับ ในวันดีๆนะครับฤกษ์ดาวเด่นสวยๆนะครับรวมถึงการสังเกตนะครับความเป็นอุดความเป็นนิดความเป็นเกษตรหรืออะไรหรือคะแนนธาตุเพศคุณะไปพร้อมๆกันในคราวเดียวได้ด้วยนะครับรวมถึงสังเกตปัจจัยที่ย้ายเรือนนะครับโดยที่เราอาจจะมองจากภาพดาวก็ได้นะครับหรือจะมาจับความละเอียดในหน้าต่าง Info ในส่วนของปลาเพจ Info ก็ได้นะครับผมเท่านี้ครับงานต่างๆนะครับที่เราเคยจำเป็นต้องยุ่งยากในการคำนวณแต่ละทีแล้วก็มาวัดง่ามุมแต่ละทีก็จะสะดวกยิ่งขึ้นและก็ง่ายยิ่งขึ้นครับด้วยโปรแกรม iOrbLink 2.0 สวัสดีครับ